นะเอาพิมพ์เก้าเก้าตามด้วยชื่อไลน์มานะครับเอา ถ้าเกมไก่เข้าโบนัสนะครับถ้าเกมไก่เข้าโบนัสนะใครแคปทันนะครับรับรางวัลไปเลยฮะไป bet สิบสองครับ ห้าสิบแปดสิบทีอ่าขึ้น bet ต่อนะ เออใครแคปทันนะครับเข้าเกมไก่นะเข้าโบนัสนะรับไปเลยรางวัลนะรับแม่งไปเลย เออสวัสดีทุกคนใครเข้ามาใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพูดคุยกันได้เลยนะครับพูดคุยกันได้เลยที่ช่องคอมเมนต์นะครับแนะนำเกมมาถ้าแตกก็รับรางวัลไปอีกฮะเออแคปเกมทันก็รับรางวัลไปอีกครับหรือส่งรายชื่อมาก็มาเอารางวัลอีกฮะเอาแม่งอย่างเดียวครับเออตอนนี้อยู่คูณสองคูณสามไม่ไปต่อครับหกสิบเก้าดิ สวยว่ะอ้าวมาดิไหลไปสิบลงไหมอือยังไม่มาครับอีกหกสิบห้าทีตอนนี้อ่ะเดี๋ยวปิดเทอร์โบไปนิดนึงใจเย็นๆใจเย็นๆพักเอาไปเปิดเทอร์โบอีกครับไปครับ ปล่อยมันไหลเออถ้าไม่เข้าถ้าไม่เข้าโบนัสนะเดี๋ยวผมซื้อนะครับ มันมีให้ซื้อไหมมีมี โอเคครับวายสวยวายสวยวายสวย โอ้โห ไหลรัวๆคูณสี่ครับ ห้าร้อยสิบสี่บาทเป็นสิบสองนะตอนนี้เป็นสิบสองนะ เออ ไกลพลอยนะครับโอเคผมเก็บชื่อนะใครส่งชื่อมาผมเก็บหมดนะครับ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ มามามาลิงก์นะครับติดต่อน้องมินได้เลยอยู่ที่หมุดคอมเมนต์นะอยู่ที่หมุดคอมเมนต์นะครับนะลิงก์นะติดต่อน้องมินได้เลยนะครับ โอเคครับ อีกสามสิบเก้าทีครับถ้าเข้าโบนัสแคปไม่ทันครับแคปแล้วส่งให้น้องมินไปรับรางวัลได้เลยนะครับ แคปแล้วส่งให้น้องมินไปรับรางวัลได้เลยนะครับนะ มา สามสิบทีสามสิบทีสุดท้าย คูณสองเฮ้ยวายสวยวายสวย โอเค ยี่สิบสามที จตุพร เอาลงแล้วนะ วายมาครับโอ้โห ถ้าว่าเข้าวายตอนแบบคูณเยอะๆนะครับได้ตังค์เยอะนะอันนี้มันเข้าตอนคูณน้อยไปหน่อยนะ คุณเอ๋ยคุณเอ๋ย ไปฮะ เดี๋ยวเก้าตามด้วยชื่อไลน์มาได้เลยชื่อไลน์มาได้เลยไม่ทำอะไรเยอะแยะครับ สิบทีสุดท้าย โอเคฮะ วาย สาม วาย สาม เฮ้ยไก่โอ้โหเก็บไปสัตว์มาดิเคต่อครับเฮ้ยโบนัสสองแล้วอ้าวเตรียมแคปครับค่าเข้าใครแคปได้รางวัลนะ เออกูยังบอกอีกนะปั๊บโอ้โหไม่ลงโอ้โหลุ้นต่อด้วย มาไหม เอาไก่ช่องสองก่อนแล้วกันโอ้โหไม่ลงครับจบจบจบ ขึ้นคูณหกครับได้มาสองร้อยสามสิบเจ็ดฮะลุ้นโบนัสด้วย เออ ดูหน่อยสิไม่มีครับ โอ้โหมีซื้อไหมเนี่ย เอาไก่ไม่มีซื้อเหรอ เออนี่ยังไม่มีซื้อนะครับ เว้ยไก่จบไป ดู bet ยี่สิบหน่อยแล้วกันมาไก่ดู bet ยี่สิบหน่อยแล้วกันนะ ไก่ดู bet ยี่สิบหน่อยแล้วกันนะอ่าคุณเอ๋ยเอาชื่ออะไรกันแน่ครับเอามาเอาดีๆผมไม่ได้เก็บถูก bet ยี่สิบห้าสิบรอบครับ bet ยี่สิบห้าสิบรอบครับไก่ถ้าเข้าโบนัสเตรียม cap นะครับนะเดี๋ยวห้าสิบรอบนี้จบนะครับผมขออนุญาตไปแจกรางวัลนะเราลงไลฟ์เลยนะครับเดี๋ยวมีต่อนะครับเดี๋ยวมีคนมาแจกต่ออยู่นะเออ เดี๋ยวมีคนมาแจกต่อนะครับเดี๋ยวมีไลฟ์ต่อนะครับถึงประมาณเที่ยงคืนเลยแล้วกันนะวันนี้นะ แล้วรอบผมลงแล้วนะ เจอกันวันศุกร์หน้าครับเจอกันวันศุกร์หน้านะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์สองทุ่มนะครับอย่าลืมนะเข้ามาก่อนแจกก่อนเอาแล้วแตกแบบนี้ใครแคปทันว่าสามไก่เมื่อกี้ฮะใครแคปสามไก่เมื่อกี้ทันนะครับรับรางวัลได้เลยฮะหน้านี้ไม่เกี่ยวนะไปครับ โอ้โหใครจะแคปทันวะขึ้นมาแป๊บเดียวไปฮะแคปแล้วส่งให้น้องมินรับรางวัลไปเลยขอวายสวยๆไอ้เหี้ยวายสวยอยู่ช่องสอง ลงมาไหมเฮ้ยวายช่องสองคูณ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 เก็บคูณเก็บ bet bet ยี่สิบเอ้าโอ้โหสาลงสวย โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไปต่อครับอยู่คูณหกแล้วอยู่คูณหกแล้ว อีกสี่ทีอีกสี่ทีไอ้ห่าได้มาร้อยสิบสองบาท ไปเลยครับ มีวายลงไหมอ่ะนี่สวยครับ มาไหมฮะคูณสิบแล้วคูณสิบแล้วเหลืออีกสองทีครับเก็บมาสองร้อยเจ็ดสิบเมื่อกี้ เก็บต่อไหมหกสิบเก็บอีกไหมโอ้โหไม่มีวายลงครับ เก้ามาครับสุดซอยด้วยเก้าสิบหกบาทน้อยจังวะไปฮะสองร้อยแปดสิบแล้วหมดนะโอ้โห โอเคฮะเก็บมาสามเจ็ดหกครับรวมมันแปดหนึ่งแปดครับผมนะ อ่า